เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหยื่อของไอริน กับเหยื่อของซันนี่ ทำไม มาเจอหน้ากัน แต่ไม่ถูกกันซะด้วย เออ ไม่ยุ่งดีกว่า ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมต้อง ทั้งสองต้องรีบจัดการเหยื่อของตัวเอง ท่านอาจารย์ ซันนี่ หือ แกนี่มันโคตรไร้ประโยชน์ชัดๆเลยฮะ แกนี่หน้าด้านที่สุดเลย แกนี่มันหน้าด้านมาก ฉันเป็นรุ่นพี่ของแกนะ แล้วแกจะทำแบบนี้กับเพื่ออะไรล่ะ ฮะ นี่ ฉันเนี่ยนะ เป็นรุ่นพี่ของห้องวัดเลย อืม เออ ถ้าอย่างนั้นไม่ยุ่งดีกว่า น้อย แกด่าฉันหรือไง นี่แกจะทำอะไรกับฉันน่ะ ต้องเจอนี่หน่อย ให้ ย่า โอ้ย เออเออ เออ เออ ทำไม ทำไมแกมีพลังมหาศาลขนาดนี้ แก นักล่าตัวจริงอย่างนั้นเหรอ เออ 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 โอ้ย เข้ามาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอกนะ เข้ามาสิ ฉันอยากจัดการเธอตั้งนานแล้ว เธอคือเหยื่อคนที่สองของฉัน คนแรกฉันกำจัดไปแล้ว ตอนนี้ต้องมาเจอเธออีกเหรอ และฉันต้องรีบกำจัดการเธออยู่นี่แหละ ไม่ว่าเธอคือเพื่อนของฉัน แต่เธอเลิกเป็นเพื่อนกับฉัน เพราะอะไร ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยล่ะ ทำไม ฉันต้องเป็น เหยื่อของเธอด้วย ความจริง ฉันคือนักล่าต่างหากนะ รู้ไหม ฉันเป็นนักล่าของเธอนะ แกนี่มัน อืม